เธอทำอะไรมาผิวนี่โอ้โหฉ่ำวาวมาก
ปีกว่าเลยค่ะ กว่าจะได้สูตรนี้ออกมาอาสาสมัครที่มีโอกาสได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ปัญหาผิวเขาดีขึ้นจริงๆ คือเราก็เฟ้นหาสารสำคัญที่มาดีที่สุด effective dose เข้มข้นและมั่นยำแก้ปัญหาผิวได้จริง
เอาละครับวันนี้พบกับคุณวัจนารื่นพิทักษ์หรือคุณเป้นะฮะผู้ก่อตั้งผลิตภัณฑ์ Y8 ครับสวัสดีครับคุณเป้ครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
มาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ผิวนี่โอ้โหฉ่ำวาวมาก
ค่ะ
เธอทำอะไรมา
เริ่มจากเป้เห็นปัญหาของลูกค้าที่เยอะมากๆทำให้เขาไม่มั่นใจในผิว อยากทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจและพึงพอใจมากขึ้น จนเป้ได้มารู้จักกับทางทีมวิจัยที่ประเทศเกาหลีอะค่ะ เป้ก็เลยคุยกับเขาว่าคือเราอะอยากทำสกินแคร์ที่มันให้ผลลัพธ์ได้จริง ๆ เราเลยใช้เวลาในการพัฒนาตัวสกินแคร์ Y8 เนี่ยนานเป็นปีกว่าเลยค่ะ กว่าจะได้สูตรตำรับตัวนี้ออกมาค่ะพี่หนุ่ม
ก็คือ Y8
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอ่ะผมขอลองหน่อยอ่ะโอเค อ่ะลองอ่ะนี่นะฮะเป็นอย่างนี้เป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทาแบบว่าเช้าเย็นได้เลยตัวเนี้ยทากลางคืนค่ะ
นี่ทางคืนนะครับ
คือเนื้อมันจะเบาแล้วซึมเข้าไปเลยค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
คือพอเราใช้สกินแคร์มาเยอะๆ สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือผลลัพธ์อาสาสมัครที่มีโอกาสได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ปัญหาผิวเขาดีขึ้นจริง ๆ คือเราก็เฟ้นหาสารสำคัญที่มันแบบดีที่สุดมาใส่ในปริมาณที่มัน effective dose คือเข้มข้นเต็มโดส แล้วทีมวิจัยเขาบอกว่าถ้าจะให้ผลลัพธ์มันชัดเจนเนี่ยมันต้องสามารถทำงานลงลึกสู่ชั้นในของผิวได้จริง เขาก็เลยใส่นวัตกรรมตัวลำเลียงสารสำคัญตัวนี้ลงไปด้วย กลไกตัวนี้ทำงานลงลึกและมั่นยำแก้ปัญหาผิวได้แบบประสิทธิภาพมากๆค่ะ
ครับผมโอ้โหนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ